สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ Z Edition นะฮะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อยแปดสิบสี่ งวด หรือ หกพันเก้าร้อย เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชน สีขาว สวยงามๆรอบคัน พร้อมแม็กแต่งขอบ สิบแปด ลายขาวกวาง ภายในสวยครับ เบาะเป็นเบาะผ้า พวงมาลัยมี แอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่นะ ระบบเบรก เอ บี เอส แคปเปิดได้ครับ บางเดิมครับ น็อตไม่มีขยับ สภาพพร้อมใช้งานแล้ว เครื่องเกียร์ปกติ ลูกค้าซื้อไปก็ขับใช้งานได้ยาวๆครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเมตร เท่านั้นนะฮะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ สิบสอง ปีนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลฮะ ตลอดอายุการใช้งานเลยฮะ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า